ผู้ว่าวีระศักดิ์โพสต์ถึงน้าค่อมหลังอาการทรุดน่าห่วงขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจหลังจากลูกสาวของน้าค่อมชวนชื่นเปิดใจอัปเดตอาการคุณพ่อที่ติดโควิด สิบเก้า ก่อนอาการจะทรุดและไตวายท่ามกลางกำลังใจจากคนในวงการและแฟนๆที่ส่งเข้ามายังน้าค่อมและครอบครัวอย่างล้นหลามพร้อมขอความช่วยเหลือจากแพทย์ที่มีความรู้ด้านนี้มาช่วยพ่อด้วยสำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกสี่ นายวีระศักดิ์ วิจิตร์แสงศรีผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครที่เคยป่วยโควิดเข้าขั้นวิกฤตและรักษาตัวจนหายดีว่าจากที่ผมได้ติดตามข่าวและทราบว่าการระบาดรอบนี้ค่อนข้างรุนแรงมีผู้ป่วยโควิดจำนวนมากที่อาการเข้าขั้นวิกฤตซึ่งมีกรณีของคนในวงการบันเทิงอย่างอาต้อยเศรษฐาและน้าค่อมชวนชื่นโดยเมื่อวานข่าวรายงานว่าน้าค่อมอาการทรุดลงบางท่านบอกว่าอาการคล้ายกับผมตอนที่ป่วยหนักทั้งยังทราบว่ามีผู้ป่วยที่อาการหนักกว่าน้าค่อมหรือหนักกว่าผมและผู้ป่วยสูงอายุอีกจำนวนหลายรายจึงขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทั้งอาต้อยน้าค่อมและผู้ป่วยทุกท่านตลอดจนครอบครัวของผู้ป่วยขอให้อาการของทุกท่านดีขึ้นในเร็ววันให้ท่านได้ตื่นขึ้นมารับรู้ถึงความรักความห่วงใยจากคนในครอบครัวจากคนใกล้ชิดที่รอคอยการกลับมาของท่านอยู่ทุกวินาทีได้มาเห็นถึงกำลังใจจากคนไทยอีกหลายคนที่เอาใจช่วยและส่งความปรารถนาดีผ่านช่องทางต่างๆรวมทั้งขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรจากโรงพยาบาลไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่โดยเฉพาะแพทย์วิกฤตแพทย์โรคปอดและโรคทางเดินหายใจที่กำลังทำงานหนักเพื่อรักษาชีวิตของผู้ป่วยทุกคนอยู่ในเวลานี้สำหรับในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครผมจะคอยสนับสนุนทั้งการทำงานและปัจจัยอื่นเพื่อช่วยเสริมขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์อย่างเต็มความสามารถครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ